สวัสดีค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Mazda BT 50 Pro ค่ะ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดไฟหน้านะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ LED Phoenix Laser Pro Max 70 วัตต์ค่ะ พร้อมกับวงแหวน LED นะคะ DI I สี Ice Blue ค่ะ เป็นสีใหม่ของทางร้านนะคะ พร้อมด้วย Daylight Audi ค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สเต็ป Daylight ทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง training นะคะ ปิดเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นกรอบวงแหวน LED นะคะ พร้อมด้วย DI ค่ะ ไฟต่ำค่ะ สูงค่ะ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถนะคะ สูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ สนใจชิ้นงานดีๆเนี่ยติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาค่ะ บริหารชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีขอบคุณค่ะ